ลิลลี่ นารีนาทนุ่งชุดว่ายน้ำอวดความสวยอายุ สิบแปด โชว์ได้ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถจริงๆสำหรับลิลลี่ นารีนาทนักร้องลูกทุ่งอินดี้ชื่อดังเจ้าของเพลงฮิตหลายๆเพลงและยังโด่งดังตั้งแต่อายุยังน้อย และที่มาแรงไม่แพ้ความสามารถก็คือเรื่องความสวยที่ต้องบอกเลยว่ายิ่งโตก็ยิ่งสวยแถมความแซ่บก็มาเต็มอย่างล่าสุด สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลิลลี่ก็เพิ่งออกมาอวดความแซ่บลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมแคปชั่น สิบแปด วัยฉลองอายุ สิบแปด ปีที่โตเป็นสาวเต็มตัวก็ขอโชว์แซบในชุดว่ายน้ำสักหน่อย ซึ่งแต่ละเซตก็ทั้งปังทั้งฮอตมีทั้งใส่ลงอ่างทั้งเดินริมหาดสวยๆเรียกว่าจัดเต็มให้สมกับโตเป็นสาวแล้ว จะแซบซ่าขนาดไหนก็ได้งานนี้เล่นเอาแฟนคลับเข้ามาถล่มคอมเมนต์ชมความสวยแซบกันรัวๆบางรายถึงกับเข้ามาขอแต่งงานกันเลยทีเดียว อาทิ I love you Lily Marry me ยิ่งโตยิ่งสวยแซบเกิน so beautiful Lily น่ารักมาก และอื่นๆ เรียบเรียงโดยทีมงาน siamnews